สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมนตรี Sound and Lighting มีสินค้าตัวใหม่นะครับ มาแนะนำนะครับ สินค้าตัวนี้มีชื่อว่า Butterfly Light นะครับ เป็น three in one นะครับ เป็นไฟระบบ three in one อ่าลองเปิดไฟขึ้นหน่อยครับ
ครับ ตัวนี้มีรีโมทนะครับ
ตัวนี้ อ๋อมีรีโมทด้วยนะครับ
สำหรับเปิดไฟ
อ่า เปิดไฟได้
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
มีรีโมท มีตามเสียงดนตรี มี auto เล่นผ่านบอร์ดได้นะครับ ตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เล่นผ่านบอร์ดใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้เป็นตัวของมันเองเสียบแค่ปลั๊กเฉยๆครับ
ครับ อ่ะ ลองลองมีอะไรบ้างเนี่ย
ตัวนี้ถ้าตอนนี้ตอนนี้อยู่ตามเสียงดนตรีอยู่นะครับ ถ้าไม่มีเพลงเราดูแสงเลยครับ ถ้าไม่มีเพลงเนี่ยจะไปช้าๆนะครับ
ช้าๆครับอ่ะลอง
อ่าแต่พอมีเพลงมีจังหวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะไปตามจังหวะเลยนะครับ
ครับ
อ่ะต่อไปนะครับเป็นโหมด auto นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเมนูนะครับ เมนูมี up down enter เราสามารถเลือกได้นะครับนะครับ auto แล้วก็เลือก speed ได้ว่าเราชอบแบบไหนครับ ตัวนี้มี strobe ในตัวด้วยนะครับ เลือกเลยว่าจะเอาแบบไหน มีเลเซอร์ด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองผ่านบอร์ดให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จะได้รู้กันว่าของมันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค อันนั้นอันหนึ่งนะครับ หนึ่งแดง เขียว น้ำเงิน ขาวนะครับ โอเป็น โฟร์ in วัน ครับตัวนี้ แล้วก็มี strobe แล้วก็หมุนได้นะครับ เราจะหมุนแค่สีใดสีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค ต่อไป มีอะไรอีก มีเลเซอร์ ปึ๊บ หมุนเลเซอร์ อ่า ต่อไป speed ปึ๊บ มีไฟ strobe นะครับ ข้างหน้า ปึ๊บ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  แล้วก็เล่นแต่เลเซอร์ได้นะครับ แล้วก็มีสไลด์ที่เป็น auto นะครับ เราเลื่อนสไลด์ auto ขึ้นก็คือใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราเปิดทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ
ถือว่าราคาถูกครับ ถูกมากๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพถือว่าใช้ได้เลยครับ เหมาะสำหรับงานอีเวนต์เล็กๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเธคเป็นผับก็ได้หมดแหละครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการที่เราจะจัดแสงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไปเปิดงานกลางแจ้งแบบลักษณะ outdoor ก็คงไม่ไหวนะครับ เพราะพวกนี้ต้องใช้ความมืด แล้วก็ใช้ควันเลี้ยงนะครับ ถึงจะสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีควันนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับ แต่ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ นะครับ ให้ดูได้หลายมุมนะครับ
ลองปิดไฟส้มนะครับ
อ่าลองปิดไฟตอนนี้เราเปิดไฟอยู่นะครับอ่าปิดไฟ โอ้สวยครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ มนตรี Sound and Lighting ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า เจ็ด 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ